บวบสด คำใหญ่ๆพี่น้อง หวาน
มื้อนี้อาหารเพื่อสุขภาพค่ะ นัดได้ป่นอกไก่ค่ะ ป่นอกไก่แล้วก็ปลาหวานจ้า แล้วก็มีอกไก่อบนะคะ ชิ้นน้อยๆก็มาจากป่นนี่แหละค่ะ แล้วก็ผักสีเขียวนะคะ มาแซ่บๆด้วยกันจ้า
สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ มาจ้ะ แซ่บๆนำกัน มื้อนี้นัดได้เมนูเพื่อสุขภาพจ้ะ นัดได้ป่นอกไก่ค่ะ แล้วก็ป่นอกไก่อบด้วยจ้ะ อันนี้ก็เป็นต่อนอกไก่ที่นัดอบนะคะ แล้วนะเอามาแบ่งตำป่น แล้วก็ปลาหวานจ้า ผักกะเคียงข้างก็จะมีบวบสด มะระ แช่ช่องฟรีซค่ะ แบบถนอมอาหารนะคะ แล้วก็ผักอันเนี้ย ถั่วลันเตาบ่จ้ะเนี่ย แล้วก็ผักชีจีน หอมแดง ต้นหอม มาจ้ะ แซ่บๆนำกัน <laughs> ก่อนไปกินจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจนัดแหน่เด้อค่ะ <laughs> ฝากชมคลิปให้นัดแหน่เด้อจ้ะ แล้วก็ฟ้าวกินเด้อจ้ะ ย้านคลิปมันยาว ก็เกรงใจเพื่อนๆอยู่จ้ะ <laughs> บางทีก็กินเพลิน แซ่บ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ ป่นอกไก่ใส่ขิงกระชายนำ แต่ว่าขิงกระชายเนี่ยเราเอาไปอบก่อน พริก หอมแดง กระเทียม ขิงกระชาย เอาไปอบก่อน ไปอบนำกันกับอกไก่จ้ะ นั่นล่ะค่ะ แล้วค่อยมาตำ แซ่บ หอมพร้อม โอ้ สุดยอดเลยจ้ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าพร้อม ป่นแห้งๆจ้ะ หวาน ผักอันนี้ แจ่วสดหวาน แซ่บ เกือบตำบ่แหลก เกรงใจเพื่อนบ้าน บวบสด คำใหญ่ๆพี่น้อง หวาน แซ่บครับ กินผักเยอะๆมีประโยชน์ <coughs> บวบแช่แข็ง <coughs> บ่ผิดจ้ะมะระแช่แข็ง หอมขิงกระชาย <coughs> แซ่บ เผ็ดด้วยจ้ะ บักพริก <coughs> กรอบแซ่บบ่ขมเลยจ้ะ สุดยอด จ้าแซ่บหลายค่ะทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งดีต่อสุขภาพจ้ะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะค่ะ Natta ไปกินต่อหลังไมค์เนาะจ้ะถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจ Natta แหน่เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะจะได้บ่พลาดทุกคลิปที่ Natta ลงจ้าสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ